ท่านโฆษกกองทัพบกค่ะท่านได้มีการอัปเดตนะคะสถานการณ์ล่าสุดแรกตะวันนี้ก็คือ 27 กรกฎาคมค่ะท่านก็เปิดเผยว่ากัมพูชายังมีการเคลื่อนไหวนะคะด้วยการใช้อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลยิงเข้ามาในฝั่งไทยค่ะบริเวณแนวหน้านี่มีการปะทะในหลายๆจุดอย่างต่อเนื่องค่ะและก็พบว่ามีอาวุธที่ยิงสนับสนุนระยะไกลไปตกนอกเขตพื้นที่เป้าหมายทางทหารจำนวนมากในจังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ค่ะฝ่ายไทยเราก็มีความจำเป็นที่ว่าจะต้องใช้ปฏิบัติการทางทหารดำเนินการตอบโต้ต่ออาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลค่ะเช่นว่าจรวดและก็ปืนใหญ่ที่ว่ายังคงยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะไม่ให้พี่น้องได้รับผลกระทบหรือว่ามีการสูญเสียค่ะและก็แรกวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะเวลาประมาณ 15:30 น.กระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชาก็ยังคงพุ่งเป้าใส่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสำเม็งหมู่ที่3ตำบลเส้าธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะอันนี้ได้รับความเสียหายอย่างหนักที่ตัวอาคารแต่ว่าไม่มีผู้ที่เสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มีการอพยพเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกกันไปแล้วนั่นเองนะคะและก็ยังคงปรากฏข่าวสารความเคลื่อนไหวตางๆพี่เบาเกลียงนะคะ
อืม่ ครับบอกว่าทางกัมพูชาอาจจะยังมีอาวุธที่มีประสิทธิภาพนะครับเช่นว่า PSL 03 นะครับนะหรือว่า
03
RM70 หรือ MB ตรง1 MB ตรง1เนี่ยใช้มาร์ก
BM 21นะ
BM ตรง1เนี่ยใช้มาร์กอยู่ขณะนี้นะครับอาจมีแนวโน้มนะครับเนี่ยยิงเข้ามา
ค่ะ
จากหมาฝ่ายไทยเราแล้วแล้วครับโดยก็ยังไม่หยุดยิงนะน้องยิงออมนะ
อืม
กองทัพบกก็ดำเนินการเต็มขีดความสามารถนะครับเพื่อตอบโต้การรุกรานยืนยันว่ามุ่งเน้นเป้าหมายทหารเท่านั้นนะครับและที่ต้องพ้นต่อพี่น้องประชาชนนะครับนะเอาก็ตอนนี้พี่น้องเองก็ควรติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับก็คงจะต้องเรียกว่า ให้ติดตามข่าวจากทางกองทัพบกก็ดีนะครับน่าจะข่าวที่เชื่อถือได้และก็ที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับส่งใจไปช่วยเหลือคนไทยกันนะครับให้น้ำใจคนไทยทหารไทยกัน
ค่ะ อืม อืม